มีเจ้าหนุ่ยกับเจ้าปุ้ยมั้งหา ผมบอกวางกูตรงนู้นกูจะเลื้อยมาผมก้มกราบเลยบอกลูกเชื่อแล้วว่าปู่มีจริงแล้วก็สัก 3 วันมันเขาไปเข้าฝันวันโกนเมื่อวันที่แล้วก็วันโกน
อืม ครับ
วันนี้ก็วันโกน
กับวันพระวันนี้ก็วันโกนอีกเจอเนี่ยเจอสองวันติดไม่แน่ใจว่าปี62หรือ 63ถูก600,000
อืม อ๋อ
กว่าบาท
โอ้
ผมนะสาธุใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ท่านเนี่ยตัวนี้ท่านก็ยืนดูแล้วอยู่ก็ยิ้ม
อืม คนนะ เลขนี้ไปเลย ไปเสี่ยงลาวก่อนเลยนะครับ มากี่ตัวพี่
ตัวมาสองชุด
มาสองชุดเลย
มี84นะครับดูครับ
8 4
843
843
นี้นะ
อ่ะเลขอะไร
ผมพูดถึงเลขในใจที่ผมรักนะถูกผิดอย่าว่าอย่าด่า
เอ้า
933 กับ2
อืม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดโคกงูร้างนะครับ อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีท่านผู้ชมวันนี้พาทุกคนมาขอโชคนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงค่ำแล้วนะฮะ เมื่อกี้เรามาช่วงกลางวันนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เราอยู่ถึงค่ำเลยนะครับ เนาะก็มาขอโชคขอลาภกันที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลแม่บัวท่านผู้ชม นะครับ ด้านบนจะเป็น พระชะเอมนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันที่พี่ปื๊ดได้ออกรายการไปท่านผู้ชมเนาะเขาบอกว่าที่นี่ขอโชคขอเลขค่อนข้างที่จะแม่นนะทุกคนนะครับว่ามาขอโชคขอลาภเนาะ ตอนนี้นะครับ ก็นี่จะเป็นองค์ของ
หลวงพ่อเชเอม
หลวงพ่อชะเอมนะทุกคนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ส่องเลขตามต้นไม้ให้ เพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อกลางวันเราทำไปคลิปนึงแล้วท่านผู้ชมนี้เราอยู่ถึงค่ำหน่อยเราจะดูบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ
ตอนนี้เป็นยังไงจะเห็นอะไรไหม
ก็มืด จะมีอะไรไหมแต่พอดีก็มี
จะเจออะไรไหม มีที่
พี่ๆอยู่แถวนี้นะอยู่แถวสิงห์บุรีใช่ไหมพี่เขาอยู่สิงห์บุรีนะครับ ก็รออยู่เหมือนกันรอดูบรรยากาศช่วงเย็นเหมือนกันอันนี้นะครับ
ยังมีเพื่อนนะครับยังมีเพื่อน
มีพี่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองส่องเลขให้กับ FC ทางบ้านเนาะด้านในก็จะมีอันนี้เป็นน้องกุมารใช่ไหมเออันนี้
คือตอนนี้เรา เมื่อตอนกลางวันเราส่องกับองค์พระไปแล้วส่องกับเจ้าแม่บัวไปแล้วแต่ดูตามต้นไม้ดีกว่าต้นไม้นี่ก็แปลกมากนะครับผม ต้นไม้ที่ผมอยู่ที่นี่เนาะเหมือนกับว่าต้นไม้ที่เนี่ยได้ขึ้น
ล้อม
ล้อมกับองค์หลวงพ่อเอมไว้เป็นต้นมะขามใหญ่ ล้อมเหนือล้อมทุกฝั่งเลย
กลางวันอาจจะไม่เห็นเลขนะแต่กลางคืนลองดูอาจจะมีเลขก็ได้
ดู เดี๋ยว
เนาะ
จะขออนุญาตดูคลิปจะขออนุญาตดูเลขตามต้น
เดี๋ยวเรามานี่ ไหว้ศาลพ่อปู่ก่อน อันนี้พ่อปู่ขาว
พ่อปู่ขาว
เนาะศาลพ่อปู่ขาวนะครับ
เมื่อตอนกลางวันเรายังไม่ไหว้หลวงปู่ขาว
ใช่ใช่
ยังไม่ไหว้หลวงพ่อปู่ขาว
เนี่ยเราไหว้ตรงนี้ท่านผู้ชมก็เป็นปู่ขาวนะครับ ที่ทาง ที่นี่เขาก็นับถือนะครับเป็นน่าจะเป็น ที่ดูแลเนาะ
คล้ายๆเจ้าที่แหละ
เป็นเจ้าที่เนาะคล้ายๆเจ้าที่เนาะ สาธุสาธุ
จะพยายามที่นี่จะเป็นจะพยายามแบบ เฮ้ยหนึ่ง
นี่
หนึ่ง
ตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียว
นั่นบนนะ9นี่
91
901ป่ะเอ็ด
อ๋อ
901ป่ะ ได้อยู่เนาะ
ได้ไหม
อุ้ยดูด้วยอะ ทองอะทอง
โอ้ทองเป็น3ตัวเลยนะ
เออสิ
แต่ไม่ชัดเท่าเลขนี้
ใช่
ไม่เท่า9
01อะไร90ยังเอะใจเหรอ
9อะไรเนี่ย
95
95 ทุกตัว
95แหละแต่ตัวอีกตัวไม่รู้ตัวอะไร เฮ้ยแต่ตัวเนี้ยเล็กๆเหมือน เนี่ยเหมือน9เหมือน7อันนี้95ใช่ป่ะ95นี่9อันนี้5อันนี้เนี่ย ตัวอะไรไม่รู้0มั้ง
ไม่รู้ก็ไม่เอา
0กับ7นี่แหละอุ้ย1มั้ง ตัวอะไรครับเป็น95อะไรไม่รู้พี่
นี่ไงนี่9เนี่ย9แล้วนี่5แล้วตัวสุดท้ายอ๋อพี่บอก5หรือเปล่า955เหรอ
6ถ้าเราเอาตัวล่างนี่6
6เป็น 9เป็น5แล้วก็เป็น6
ชัดอยู่นะ เออ
956ชัดนะ956
เอาแค่นี้แหละ
ภูขาวภูขาวเอาแค่นี้พอ
ภูเขาเลขนี้พอเลขเดียว
มีภูขาว
อ๋ออีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา ทำชมตอนนี้ก็คนก็เริ่มมาเยอะเหมือนกันเขาก็เหมือนว่าเที่ยวเหมือนกันเนาะมาเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คนก็จะมา
พี่ยังได้
<laughs> ครับ นี่ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ นี่เขาก็มาไหว้เหมือนกันทุกคน โอ้ท่านผู้ชมแบบมันไม่ได้ร้อนเลยนะตอนนี้แบบอากาศมันแบบเย็น เย็นแล้วจนหนาวอะตอนนี้เริ่มหนาวแล้วอากาศ
เริ่มหนาว
ใช่ครับบรรยากาศแบบหนาวคือตัดจากช่วงบ่ายลงมาเนี่ยตอนนี้คือเย็นเลยใช่ครับมันเย็น เหมือนอยู่บนนี้แล้วแบบสบายอะว่าแล้วทำไมพี่ปื้ดถึงชอบมานอนที่นี่
ก็เลยยังชวนกันว่ามานอนที่นี่มั่งก็ยังดี
ถ้าไม่ คือผมคิดว่าถ้าสองคนผมมาอยู่ได้นะ
เนาะ ครับ
อยู่ได้นะพี่สองคนนะอยู่ได้
ผมจะ เดี๋ยวผมเนี่ยผมอยากได้เลขปลวกมากเลยทุกคนเพราะบนนี้จะมีจอมปลวกอยู่ผมขอขึ้นไปดูก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกลางวันผมถ่ายของหลวงพ่อไปแล้ว เนาะเดี๋ยวผมลองขอขึ้นไปดูตรงนี้ก่อนนะทุกคน โคกงูนะระวังงูด้วย อ๋อตรงนี้เป็นศาลเก่าเอส ตรงนี้เป็นศาลเก่ามั้ง เนี่ยเหมือนเป็นศาลเก่าที่เขาเหมือนกับเอาของเก่าๆที่เป็นพวกศาลเป็นนางรำอะไรเงี้ย ไว้บริเวณนี้
ตรงโรงไม้น่ะ
ขอเลขจอมปลวก
เฮ้ยเอสตรงนี้เป็นเลขเลยเด้ เนี่ยโอ้ย หวยออกไปแล้วเด้
ทำไม
660063ว่ะออกไปแล้วว่ะ ท่านผู้ชมผมเห็นตรงนี้นะครับ เป็นเลข0นะ เลข2แล้วก็ตรงนี้เลข7นะครับ027
ผมเห็นอีกตัว หนึ่งก็คือผมเห็น8กับ3ลงมา
โอเคเนาะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะท่านผู้ชมพี่ปื๊ดอาจจะอุ้ยเอส70ป่ะนี่70หรือ73นี่ ตัวใหญ่เลยนี่73เปล่า70หรือ73ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวลองดูอ่ะพี่ปื๊ดน่าจะมาละ เนาะเดี๋ยวดูเผื่อพี่ปื๊ดทำเลขให้ ก็ได้เนาะไปดูกันไหมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
หน้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลอะไรครับโรงพยาบาลอินเลย
อ๋อสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นั่งสมาธิบนโต๊ะได้ไหม
อ่ะ มารอดูพี่
อ๋อ เขามารอพี่
<laughs> มารอดูพี่ปื๊ดนะครับ ก็นี่
เอาลงมาชอบกัน
ผู้ดูแลนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอสักชุดเนาะ <laughs> ให้พี่ปื๊ดเขย่าให้ ท่านผู้ชมวันนี้ก็คนส่องเลข มาตามที่ FC ขอแล้วนะ
พรุ่งนี้เรา
FC บอกว่าอยากให้เรามาขอโชคที่นี่เนาะมาดูว่าวัดโคกงูเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มาตั้งแต่กลางวันนะจนถึงตอนเนี้ย เรารอจนถึงค่ำเลยนะทุกคนเนาะตรงนี้ก็มืดแล้ว ดูบรรยากาศตอนค่ำเลย
ทำไมแต่ก่อน
ใช่ครับ
เขารอเนี่ยนะ
นี่ยังไง
ร้องแต่กลางวันเลยเหรอ
<laughs> มาตอนบ่าย 3
ไม่โทรหาผมนี่
<laughs> เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆอะพี่
ได้เลย
มาถ่ายรอพี่เรื่อยๆ
ช่องอะไรอ่ะ
คนส่องเลขครับ
คนสองเลข
คนส่องเลขเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมีอาจารย์ที่ไหนแม่นๆบางทีตัวเดียวพอ
ไปส่องที่ไหนมามั่งอ่ะ
ไปทุกที่เลยครับ ที่
แล้วงวดนี้ได้
ที่นี่แหละครับที่วันนี้ต้องมาที่นี่แหละครับ
<laughs> ที่นี่เนี่ยจะเข้าที่นี่
จะเข้าที่นี่ครับ
กะว่าที่นี่จะเข้าที่นี่เลย เดี๋ยวรอพี่ปื๊ดนี่แหละให้
ให้ทุกคนได้รับ
ใช่ครับ
โชคกันที่นี่แหละครับ
มาแน่มาแน่
ใช่ ผมทอดไป
เดี๋ยวลองส่องก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ เอ๊ะ แต่เมื่อกี้เราเห็นที่ต้นไม้ด้านล่างเนาะ ต้นไม้ด้านล่างเนี่ยชัดอยู่เนาะ เดี๋ยวต้องให้พี่เขาไปดู เนาะ พี่เมื่อกี้ผมเห็นที่ต้นมะขามด้านล่างมีเลขอยู่
เหรอ
ใช่ เพราะว่ามีเหมือนกับคนทาแป้งไว้ ด้านฝั่งนู้นนะครับ
ตรงนู้นนะ
ได้เลขอะไร
ต้นใหญ่ ไปช่วยกันตีไหม <laughs> ไปไหม <laughs> ตรงนี้ครับ ต้นใหญ่เนี่ยครับ ตรงนี้
อ๋อจริงๆอะผมไม่อยากให้ทาแป้งกันลงมันข้าว
ผมว่า
มีคนก็ทาไว้อะ
เปล่าไม่ทำยังไม่ทำ ว่าจะทำวันที่14
โอ้14
14
14จะหวยจะออกสิไปทัก
เพราะอย่างหนึ่งที่เราไม่อยากได้เสือกมันเพราะอะไรเพราะมันกรณีไงถ้าเราออกมาช้า
ไฟไหม้
มันมีไฟไหม้แล้วแบบเขาไม่ได้ดับเทียนแบบในตะเกียงมันล้มเนี่ย
ครับ
เราต้องพยายามต้องรีบพอเก็บหูเสร็จเราก็จะรีบมา
อืม
แต่ก่อนเราก็ไม่ได้นอนทุกคืนนะเย็นลงมาเก็บกวาดทำไว้
อ๋อ
แต่5-6 ปีหลังมันต้องนอนเพราะมันเหมือนกับว่าที่มันเปิดแล้วมันดังขึ้นแล้วทีนี้เรากลัวไอ้พวก
คนก็เข้ามาเนาะกลางคืน
กลัวไฟไหม้
ไฟไหม้
ไอ้ไฟไหม้ไม่เท่าไหร่ เรากลัวไอ้พวกงัดแงะ
โอ้
ฐานพระ
ครับ
เพราะคนก็ต้องรู้ว่าฐานพระเก่าๆจะต้องมีพระวัตถุโบราณ
โอ้ใช่ใช่
มีพระเครื่องพระอะไร นั่นแหละมันต้องมีตรงนี้เราก็เลยระแวง เพราะบางทีคนน่ะที่เขาขึ้นมาจะมาไหว้พระ
ครับ
เขาเห็นคนอยู่เขาก็ต้องขึ้นมาหาถูกไหมแต่บางทีมันยืนกันอยู่มันก็ไม่เข้าเห็นเราอยู่แล้วมันก็กลับออกไปเงี้ย
อ๋อแสด
มันน่าแปลกนะ
งว่ามีอะไร
มันน่าแปลกว่าทำไมถึงไม่ขึ้นมาหาเราไม่ใช่ไม่เอ้ยทำไมไม่ขึ้นมาไหว้หลวงพ่อ
ครับ อ๋อ
มันแปลกตรงเนี้ย เดี๋ยวแค่อันเดียวพอ
ให้พี่เขย่าไหม จะให้พี่พุทธรบกวนเขย่าให้สักหนึ่ง
อ่าพี่เปิด
สักสองเลขได้ไหมพี่
เขย่าให้หน่อยเดี๋ยวจะได้ไปให้
เออ
FC ทางบ้านเนาะ
ที่
ได้
ขอโชค ไปฝาก FC หน่อยนะครับ
มีกระสือที่เปิดคือแล้วนะ
ไม่รู้นะมันมีเลขอยู่ในใจที่เมื่อคืนที่ผม
เขย่าไปแล้วใช่ไหม
สระบุรีลองดูจะดูที่ว่าจะตรงกันไหม
อ๋อ อันนี้พี่ปื๊ดจะขอจากใครจากองค์พระหรือว่าจากแม่ทั้งหลัง
คือตั้งใจจะขอหลวงพ่อให้หลวงพ่อแผ่เมตตาแล้วแต่ท่านจะให้เทพยดาองค์ใด
เพราะผมได้ยิน ครับ
จะให้แม่บัวหรือจะให้ปู่ขาวหรือท่านปู่นาคราชหรือท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วแต่
อ๋อ ครับ
ให้เทวดาองค์ใดก็ได้ให้หลวงพ่อเพราะหลวงพ่อท่านเป็นท่านประธานเป็นพระประธานอยู่
ครับ
ใช่ ก็สุดแท้นะ
แล้วอ่ะที่พี่ปื๊ดเห็นนะที่เป็นแม่อยู่ด้านหลังนี่คือเป็นแม่ชื่อแม่อะไรครับหรือแม่บัวนี่แหละ
ไม่ใช่ผีนะ
เหรอ
เขาก็รู้ผีสาวผมจริงๆเขาไม่ใช่ผีเขาเป็นเจ้าที่คือแม่บัว
แม่บัวใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่แม่บัวคือท่านไม่ใช่ผีนะท่านเป็นเจ้าที่
อ๋อก็คือเป็นเจ้าที่เหมือนกันเป็นผู้ดูแลเนาะ
ก็มีคนขโมย ใช่ คือ
อ๋อ
ขอผมก็ไม่ได้ว่าเป็นคนนั่งสมาธิจนอะไรเห็นอดีตชาติคือในนิมิตท่านบอกอดีตชาติท่านถวายที่ที่นี่ให้
อ๋อ ครับ อ๋อ
ถวายที่นี้มาท่านก็เลยไม่ต้องไปผุดไปเกิดแล้วไงท่านมีบุญเก่าหนุนอยู่ท่านก็เลยเป็นเจ้าที่
ก็มาอยู่ที่นี่เลย
อ๋อ
อยู่ที่นี่ไง
ก็เหมือนที่นี่เป็นวิมานของท่านนั่นแหละเป็นบ้านท่านนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เฝ้าดูแล
ก็รอภพภูมิก็คือ ชาตินี้ผมมาดูแทน
ครับ
และพอผมสิ้นผมก็อาจจะอยู่ตรงนี้แทนท่านท่านก็จะไปเพราะผมก็มาใช้กรรมที่ทำกับท่านไว้
อ๋อ อ๋อโอ้ใช่
นี่แหละมอมแมม ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะเราก็แต่ผม
อ่ะ
ก็เต๋ออย่างเงี้ยนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็พูดตามความจริง
อ้าวท่าน ผู้ชมนี่ก็ได้ฟังจากพี่ปื๊ดเล่าให้ฟังเนาะก็ที่พี่เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โผล่มาตรงต้นไม้ด้านหลังเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผีนะครับ
นะครับอาจจะเป็น
ท่านมาอย่างสวยเลยสวยมากท่านเป็นเจ้าที่
ผู้ที่ดูแล ครับ
ก็ท่านบอกแล้วว่าพอถูกหวยปุ๊บท่านก็บอกว่าทำบ้านสร้าง ศาลให้เราด้วยนะเราจะเอาสั่งหลานทรงไทยยอดแหลม
โอ
ถูกไม่ใหญ่มาก
้
ถูกได้3 วันแล้วมาถูกจริงๆถูกงวดนั้นอ่ะไม่แน่ใจว่าปี62หรือ63
อ๋อ
ถูก600,000 กว่าบาทแต่เจ้ามือก็โกงได้มา500,000 กว่า
โอ้ นี่ไง ที่ พี่เขาอะหมดหนี้หมดสินนะเขาได้จากที่นี่เขาขอจากที่นี่
หมดหนี้หมดหนี้ให้บอกว่าหมดหนี้มีสิน
มีหมดหนี้หมดหนี้
หมดหนี้มีสินมีทรัพย์ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในบอกให้ทุกคนอธิษฐานมี
<laughs> หมดหนี้มีสิน ขอแบบนี้ใช่ไหมต้องขอแบบนี้
ภายนอกภายใน
ให้บอกว่า
ถ้าหมดหนี้หมดสินไม่ได้นะ
ข้าพเจ้าให้เอ่ยชื่อจริงก่อนเวลามาขอข้าพเจ้าเพราะเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วขอให้ข้าพเจ้า
อ่า
หมดหนี้มีสินนี่มีสิ้นมีทรัพย์ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน
ครับ โอ ใช่
ขออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายขอให้บุญบารมีของเราเนี่ยร่วมกับบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ โอ้
จงบันดาลให้เราสำลิดผลนะการระบาดนี้เถิดไม่ใช่รอไป้ชาติหน้ามันก็รอ
โอ <laughs> บางคนจะอธิษฐานว่าขอให้หมดหนี้หมดสิน
ถ้าคุณหมดสินไปด้วยคุณจะเหลืออะไรล่ะถูกไหม
ทั้งหมดสินไปด้วยมันก็จะไม่ได้เหลืออะไรนะ
เนาะ
ทุกคนจำไว้นะเวลาอธิษฐานขอที่อื่นต้องพูดอย่างพี่เขาบอก
หมดหนี้มีสินมีทรัพย์ให้พูดอย่างนี้
มีทรัพย์
หมดหนี้มีสินมีทรัพย์นะทุกคน
เจริญทานบารมีแผ่บุญกุศล
ไม่รู้ใครจะคอมเมนต์ว่าผมจริงไม่จริงแต่ก็ดูดิผมก็ปังมาตลอดเห็นไหมจนทุกวันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นสะพานบุญทำให้ทุกคนมาเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะความปังเหรอเพราะความที่ผมทำดีเหรอ
อ่า อ่า ได้ ใช่ครับ
เพราะผมเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครจะว่าผีไม่มีจริง มีคนขอโทษนะขอพูดตรงๆคอมเมนต์ว่าผีอะไรจะออกกลางวันมันไม่ใช่กลางวันนะคุณฟังคลิปให้ดีตอน
ครับ อ่า
6 โมงเย็นแล้ว
ใช่
แล้วคุณย้อนไปรอประมาณ5 ปีที่แล้วเอาแค่5 ปีอะที่เนี่ยนะ
โอ้คงจะลบ ใช่
มันมืดตึ๊บเลยกลางวันก็จริงใช่มันทึบมันไม่ได้โล่งอย่างนี้คุณต้องเข้าใจแดดนี่แทบไม่มีส่องมาเห็นเลยกลางวันแท้ๆ
ทึบทึบไปหมดเลยใช่ไหม โอ้ ใช่ครับ
อาจจะตั้งใจนะ
โห
ครับผมช่วยกันช่วยกัน
สาธุสาธุ
ตั้งใจตั้งใจ
ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงหมาหอนอยู่ไกลๆเลยนะ
มินาปการเรนังสังฆังอาภิปูชยามิ
สาธุสาธุปังปังสาธุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ขออัญเชิญคาถาหลวงปู่ทวดหลวงปู่
สาธุสาธุ
นะโมโพธิสัตโตอะหัง เอานะ จะ2 ตัวหรือ3 ตัวก็ได้ขอถ้าให้ก็ขอให้เมตตาร่วงมาทีเดียวเลยนะจ๊ะ
สาธุสาธุ วันนี้พี่ปื๊ดมาเขย่าให้นะทุกคน เดี๋ยวดูจะได้เลขอะไรนะฝากไปให้ทุกคนนะ เลขนี้ไปเลย ไปเสี่ยงลาวก่อนเลยนะครับ มากี่ตัวพี่
ร่วงมา 2 ชุด
มาสองชุดเลย
มี84นะครับ ดูฮะ
8 4
843
843
2 ชุด ชุดละ84กับ36นะล่วงมา2 ชุด
8 4 3 6
84 กับ 36
แล้วแต่เลือกเอา
อ้าวเลือกเอาไป
แต่ผมมีเลขในใจงวดนี้นะ
อ่ะเลขอะไร
ผมพูดเลยเลขในใจที่ผมรักนะ ถูกผิดอย่าว่าอย่าด่ากันนะ
เอ้าไม่มีใครด่า
มีสัก933กับ219เลขที่อยู่ในใจที่รักนะ
ใกล้กันใกล้กัน219
ครับกับ933
เฮ้ยเอส ตรงกับที่เราเห็นฐานพระนี่นะ
ใช่
ฐานพระเนี่ยเราเห็นเป็น7ไง729เป็นดำๆเลยพี่อยู่ตรงฐานใช่ผมมาส่องตอนช่วงกลางวันนะ
เหรอ ก็ถ้าลองบอก ดูนะเนี่ย
โอ้สาธุ
พอมาถึงก็เนี่ยเย็นลงก็จะมาเก็บเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเช้าได้ไหว้ได้สบายเนี่ยแล้วก็กวาดบางทีก็กวาดกลางคืนตี
อ๋อ ครับ
1 ตี 2ยังมีกวาดอยู่
โอ้โห อัน
ใครก็จะว่าบ้าดีดแล้วบอกไม่รู้ใครก็ไม่รู้อะไรจะว่าดีดจะตายหาเนี่ย
นี้เป็นแบบว่า อุทิศตนจริง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ๆเนาะอุทิศตนจริงๆท่านผู้ชม
คือมันใครจะเชื่อความเชื่อคือบางคืนนะผมนอนอยู่บ้านนะบางคืนนะ
อืม
บางทีฝนตกไฟฟ้าจะร่วงเลยคิดถึงที่นี่ผมต้องมา
อ๋อ
อืม
เดินลุยฝนเข้ามามานั่งอยู่เงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็กลับบ้านบางทีก็นอนนี่แม่งทั้งเปียกๆบางทีไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรที่
เออ พี่เขาต้องเป็นอะไรอยู่กับที่เนี่ยผมว่าต้องมีอะไรอยู่ที่นี่
ต้องเป็นถึงขนาด
จิตผูกพัน
ต้องมีอะไรกับที่นี่นะครับท่านผู้ชม
จริงๆอะผมเห็นยิ่งกว่านั้นแต่ผมไม่พูดนะพี่คนเขาเชื่อก็มีไม่เชื่อก็มี
หรอ โอ้ ก็ต้องมีอะไรบางอย่างนะเพราะว่าผมเคยดูรายการหนึ่งพี่ปื้ยบอกว่านอนอยู่มาใหม่ๆตอนก่อนเดินรอบเลย
ใช่
เสียงใช่ไหมครับเดินรอบเลย
ทุกวันนี้ก็ยังมีนะ
อืม
อย่างเมื่อคืนก่อนนะ เมื่อคืนก่อนมีพี่เขาน่าถ้าเราอัดเนี้ยเขาอาจจะเจอรายการเป็นทหารพี่เขามาสวดมนต์ด้วย
ครับ
เขาก็ถามผมว่า
อ๋อ
ช่างเห็นอะไรไหมผมว่าผมเห็นเมื่อกี้เดินผ่านไปเนี่ยหนึ่งคน
อ๋อ
แล้วพี่เขาบอกว่าผมเหมือนเห็นคนถือฟืนที่มีไฟแดงๆเดินหายไปหลังต้น
อ๋อ
อ๋อ
โพ
อ๋อ
ผมก็บอก ก็น่าจะมีมั้ง แล้ววันก่อนนะเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ให้ดูเลยนี่
มี
อ๋อ
วันก่อนมีแม่มีคนมาเป็นพระเขาชื่อมาจากวัดอะไรแดงๆนี่แหละ
ถ่ายไว้ใช่ไหมครับ
อืม
เขามาถึงเขาบอกเขาเห็นองค์พญานาค
อ๋อ อ่ะ
อืม
มีองค์พญานาค เดี๋ยวเราดูพี่เขา
เขาบอกเขาเห็นองค์พญานาคเลื้อยอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
เพิ่งเหตุการณ์นี้ผมเพิ่งเจอเนี่ยวันพระและนั้นแล้วก็นี่อีกวันพระแล้ววัดเนี่ยเมื่อวานวันนี้เป็นวันโกนเนี่ยผมก็เจอเนี่ยดูนะผมเดินออกไปผมเจอเป็นคนแรกเลยรอยนี้ยังไม่มีคนมา
ใช่คุณอ่ะเดี๋ยวดู
อ๋อ
เห็นเลย นี่ฮะดูได้เลยลายๆที่ดูได้
รอดูรอ
เป็นรอยงู
เมื่อกี้ตอนที่จะเดินเข้าไป เป็นเงาสีขาวผ่านไปเลย
เป็นงูใหญ่นี่เป็นงูตัวไม่ใช่เล็กๆเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
อ๋อ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเราดูในกล้องของพี่ปื๊ดนะครับ
คือในกล้องพี่ปื๊ดนะครับจะมีรูปของเหมือน
เป็นรอย
เป็นรอยงูเลื้อย
ใช่เป็นรอยงูเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
ผมส่งให้ใครไปมั่งนะเดี๋ยวผมหา
ต้นไม้ที่นี่ใหญ่นะทุกต้นเลยนะพี่เนาะ
ใหญ่ฮะ
เทวดาต้องมีเทวดาคุ้มครองที่นี่แน่นอน
มี ฮะผมบอก ได้เลยว่าเยอะมากใครจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็แล้ว
อืม
นี่เมื่อเช้าส่งให้ใคร ดูได้แป๊บนึง
เดี๋ยวเราดูทางนี้ก่อนนะส่องพระให้ดูก่อนท่านผู้ชม นี่คือหลวงพ่
พ่อเชเอม
อชะเอม
อ่ะนี่
ไหนพี่
นี่ฮะนี่
อืม
เนี่ย ผมถอยเนี่ยเป็นรอยเห็นไหมเนี่ย
อืม
ขนลุกเลยนี่คืองูใหญ่ในเลื้อยเนี่ย
อืมใช่ครับ
อืม
เลื้อยผ่านเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วเมื่อเช้าก็เจออีกฮะนี่คือเมื่อวันพระก่อนนี่วันพระ
อืม
ถ้าเป็นเปิดไฟจะเห็นไหม
ที่สองเจอติดแล้วเมื่อเช้า
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ผมก็เจออีกนี่เมื่อเช้ารอยใหม่ๆเลยฮะนี่อีกรอยหนึ่งนี่เมื่อเช้านี่เห็นไหมเนี่ย
ไฟไม่เห็น โอ้ ใหญ่นะ
อืม
เนี่ยข้ามมาเล่นน้ำซึ่งก่อนเกิดเหตุการณ์เนี้ย
อืม โอ้เป็นรอยงูนะ
พูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย
อืม
แล้วเนี่ยวันโกนเมื่อวันที่แล้วก็วันโกน
ครับ
วันนี้ก็วันโกน
กับวันพระวันนี้ก็วันโกนอีกเจอเนี่ยเจอสองวันติดแล้วเนี่ย
อืม โอ้โห
ก็เนี่ยถึงได้บอกคนที่เขาไม่เชื่อเนาะเขาไม่เจอเองเราเขาไม่รู้นะ
ใช่ ใช่
บางคนเอ้ยแค่งูมันเลื้อยทำมาหากิน
อืม
มันเลื้อยไปหากินของมันแต่พี่ต้องเข้าใจนะเหตุการณ์มันไม่น่าจะประติดประต่อกันได้ขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่ครับ
ผมว่าปีนี้นะเขาเปิดสุดๆเลยที่เนี่ย
อืมต้องเปิ
เขาเปิดให้สุดๆเลยใช่ใช่
ดให้คนมาแบบนี่เลย
ผมก็
ให้เห็นบารมีด้วย
ตังหงิดใจตัวผมเองไม่รู้ว่าผมจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ
จริงๆ <laughs>
ก็ผมบอกว่าถ้าตราบใดผมยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
ผมไม่ดูได้เลยเฟซผมไลน์ TikTok ผมไม่เคยเอาที่นี่ลง
อืม
อ๋อ
เพราะผมคิดว่าถ้าลงปุ๊บคนจะมองเฮ้ยอ่ะนะผมขอพูดแค่นี้
ครับครับอ๋ออ๋อเข้าใจ
ส่วนมากคนอื่นผมบอกนะถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ที่เนี่ยผมก็จะทำบุญให้ทุกปีวันที่14
อืม
อืม
4 พฤษภา
พฤษภาคม
อ่ะ
ทุกปี
ทุกคน 14 พฤษภา
ครั้งแรกคือจริงๆคือทำวันที่
ครับ
1แต่ทีนี้เหมือนมีสิ่งโดนจิตโดนใจว่าวันที่1อ่ะมันเป็นเลขหนึ่งหลัก
อืม
อืม
มันเป็นเลขหนึ่งหลักแล้วก็
ครับ
มีแม่ก็โดนจิตโดนใจหลวงพ่อก็บอกว่าเลขอะไรก็เหมือนมีเสียงสะท้อนว่าเหมือนเราก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เรามาที่นี่เราก็เกิดพร้อมกันก็เลยเอาวันที่
อ๋อ ครับ
14ก็เลยทุกครั้ง
ทุกปี
โหปีแรกถามทุกคนที่มาวันที่14วันแรกครั้งแรกที่ทำโอ้โหผมนี่แทบอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม
อืม
เหมือนมือเหมือนคนเป็นสิบคนมากอดผมนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นยันตั้งแต่พระสวดมนต์ยันสวดเสร็จเลยเนี่ยอันนี้ผมไม่เคยพูดให้ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่เคยผมว่าไม่น่าจะ
อืม โอ้
อ๋อเนี่ยคือนั่นแหละผม บอกไม่ถูกอ่ะ
เหมือนเขาดีใจเขาขอบคุณเราใช่ไหมครับ
ใคร ใช่เขาพูดอย่างคำเดียวในหูผมนะสาธุใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ท่านเนี่ยตอนนี้ท่านก็ยืนดูแล้วอยู่ก็ยิ้ม
อืม อ้าว
ขอบใจนะที่กลับมาบ้าน
โอ้
นี่คือคำพูดเนี่ยน้ำตาผมจะไหลเลยพูดบอกว่าขอบใจนะที่กลับมาบ้าน
นี่ไง อืมอืมอืม ครับ
มาทำให้
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่ผมเจอเนี่ย
อ่า
ผมก็เลยอธิษฐานตนอย่างนี้ตลอด
นั่นไงถึงเราถึงได้พูดว่าพี่เขาอาจจะมีอะไรผูกพันกับที่นี่เขาถึงได้แบบรับ
อายุอะไรครับเนี่ย
เอาแค่ตามบัตรประชาชนนะ <laughs> ตีได้50
<laughs> เอาอุ้ย
แต่ถ้าจริงๆมันก็เอาเรื่องเหมือนกัน
50 หรอ โอ้ดูหน้าไม่ถึงเลยอะ
50 50แล้ว50
โอ้ ดูหน้ายังไม่ถึงเลยนะทุกคนดู 50
เนี่ยอย่างปู่นิลการนั่นแหละ ผมเป็นคนไม่เชื่อนะ
ครับ
มีคนมาจากสุพรรณมาเอาปู่มาไว้
ครับ
เอาปู่มาไว้แล้วเขาก็บอกว่าปู่มีนะผมก็ยืนหัวเราะเลยนะ ยืนยิ้มว่า
อ๋อ
จะเห็นอะไรกันนักหนาว่ากูยังไม่เห็นนะขอโทษขอพูดนะถ้าพูดคำไม่ดี
ครับ
ผมก็แบบขำแบบดราม่า พี่ผมโดนเลย
อ่า โอ
เขาหาผมมาจากบ้านเนี่ยมันมีตอนนั้นมีเจ้าหนุ่ยกับเจ้าปุ้ยมันหาผมบอกวางกูตรงนู้นกูจะเลื้อยมาเชื่อไหมหน้าอกทั้งหมดเลยแบบไถมาแล้วก็เนี่ยน้องหลานเนี่ยกับเพื่อนรุ่นน้องอ่ะมันเอาผมมาทิ้งไว้เนี่ย
้ โอ้ โอ
เที่ย้งคืนกับตีหนึ่งผมตื่นขึ้นมาแงะไปทางปู่โอ้โหแบบองค์ท่านตอนนี้จะเหมือนองค์โอ้โหต้นใหญ่
อืม
ผมก้มกราบเลยบอกลูกเชื่อแล้วว่าปู่มีจริงแล้วก็สัก 3 วันมันเขาไปเข้าฝัน
อืม
หรือไปเข้าฝันน้องคนหนึ่งนะผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนนี้วันนั้นพอเขาก็เดี๋ยวเขาเผลอว่าเนี่ยวันที่14เนี่ยเขาอาจจะมาปู่อาจจะเป็นจริง น้องเขาบอกว่าปู่ไปเขาบอกเขาโทรมาก่อนเลยพี่ปื๊ดไปทำอะไรปู่ป่ะผมบอกมึงรู้ได้ไงวะผมก็บอกว่าปู่มาบอกว่าปื๊ดน่ะมันดีนะแต่มันปากหมา
อืม อ่า
มันไม่เชื่อว่าเราอยู่ก็เลยสอนมันหน่อยบอกโหสอนนี่ไม่ไหวปู่หน้าอกหน้าใจพังมันก็ยังหัวเราะแล้วตั้งแต่นั้นผมก็เห็นนิมิตท่านเรื่อยเลยนะ
อืม ครับ สั่งสอนเลย เออ อ๋อ แต่เรายังมานี่ยังไม่ได้ไปถ่ายเลยเนาะยังไม่ได้ดูเลยเนาะ
เดี๋ยวสุดท้ายจะไป
อืม
ลาปู่
เออไปให้
โอเคพี่ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ปื๊ด
ขอบคุณมากครับที่เป็นสอง ตรงนี้คุณเกิดปีชวดหรือฉลู
โอ้จำไม่ได้พี่ต้องถามหมอแม่เลย
จริงๆอ่ะพี่เขาบอกว่าน่าจะอายุเยอะกว่าในบัตรแสดงว่าบัตรเขาแจ้งทีหลัง
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
รู้แต่พี่หน้าไม่ถึง50นะ
โอ้สาธุ
เออจริง
อะไรเราก็48แล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
48นี่น่าจะ18นะ
4819ครับผมมาลงเลยล่ะ
19
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน
ไปลาปู่พญาปู่พญานาคกันดีกว่านะครับ
อันนี้บอกเรียนหน่อยว่าคนที่เขามีโชคนะมีโชคนะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวบอก
ที่เนี่ยนะคือหนึ่ง
ครับ
บางคนก็มาเห็นจากสาธุจากหน้าหลวงพ่อจากที่องค์หลวงพ่อ
จะองค์
ครับ
บางคนก็ได้จากเทพพยาอารักษ์ที่ต้นไม้แต่ไม่ต้องเอาแป้งมาทาท่านนะมองเห็นเองเลย
ต้นไม้ เออ บอกเลยนะท่านผู้ชมห้ามดีกว่าให้สังเกตเอาเออ
ฮะ อย่า แล้วขออีกอย่างนึงครับอย่ามาทรงนะเจอผมตะเพิดนะผมบอกเลยทรงนะผมไม่เอานะที่นี่ห้ามทรง
อ่า ร่างทรงห้ามนะทุกคนห้าม
เพราะจะติดป้ายและอย่างที่สามคือได้จากปู่ขาว
ครับ
ที่สี่คือแม่บัว ที่ห้าคือปู่นาคราชทั้งสี่เราผมเรียกไม่ถูกทั้งสี่ตระกูลนะฮะนั่นแหละคือบางคน
อ่า ครับ อ๋อ
ได้จะได้ไม่เหมือนกันและสุดท้ายคือได้จากผม
อ๋อ
อย่างงวดก่อนนะ
<laughs>
ผมให้ในขันน้ำมนต์ที่ในโอ่งน้ำมนต์ที่ผมทำมันคือ5งวดที่ออกข้างบน5 6 9 9 5 9 5นะส่วน2ตัวออก43อันนั้น43ผมออกจากปากเลยว่า 43ผมให้เลยอันนั้นคือเขาบอกผมก็ให้ออกตรงๆ
ครับ อ๋อ เมื่อกี้พี่เขามีเลขในใจนะทุกคนเมื่อกี้บอกเลข933กับ92912ใช่ไหมครับ
219
219เนาะ
ก็อย่าไปเล่นกันเยอะนะพันคุณพันเพราะเฮ้ยพูดเล่น
อ่า
เอาพอปากพอพอนะพูดเล่นนะสาธุ
มา สาธุสาธุ
ทุกคนนะสาธุเลยอันนี้เราขำๆเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนมาดูตรงนี้ก่อนทุกคนผมก็ยังไม่เคย วันเนี้ย
ที่ผมเจอนิดนึงเนี่ย
องค์ไหนครับ
องค์นี้อาการเลยเนี่ยองค์นี้เลยที่ผมเจอเนี่ยฮะองค์นี้เลยองค์นี้เลย
โอ้ สาธุสาธุองค์นี้เลย
มาองค์
โหย
อย่างกับต้นมะขามเลยองค์ใหญ่
เอ็ด เลขตรงเดียวกับพี่เขาพูดเลยอะกูเห็นตอนเนี้ย
จริงอ่ะ
เอานั่นไง
ที่คอนะเลยข้างบนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ทุกคนเมื่อกี้
สร้อยไง
นี่ตรงนี้
แล้วทั้งสอง
2 กับ 1นี่เลข9
เออ อ๋อเออใช่ตอนที่เดียวกันนั่นแหละ
219
ครับ
นี่3ตัวตรงตามที่พี่เขาพูดเลยนะเฮ้ยแต่แปลกอะเลขตรงกับพี่เขาพูดเลยนะ แปลกมากทุกคน
ก็องค์ปู่ให้แล้วไง นี่องค์ปู่นิรการให้นะครับ
เป็นเลขสุดท้ายที่ให้นะครับก็คืออยู่ที่องค์ปู่
องค์ปู่นิรการ
นิลการนะครับก็เขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ท่านผู้ชมเมื่อกี้พี่ปื้ดได้พูดแล้วเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับก็อาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ก็ได้เพราะว่าบางคนก็เมื่อกี้มีรูปที่พี่ปื้ดเอาให้ดู
เป็นรูปรอย
เป็นรูปรอยงูไม่รู้ขึ้นตรงไหนอยู่ในบริเวณนี้หรือเปล่า เนาะแต่ว่าชัดเจนมากท่านผู้ชมก็เหมือนว่ามันปฏิปต่อกับเรื่องตรงเนี้ยพอดีเนาะก็ สามารถที่จะ คิดไปได้ว่าอาจจะมีเพราะตรงนี้เขาก็บอกว่าตรงมีตรงนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราทั้งสองคนเนาะเดี๋ยวปิดให้ท่านผู้ชมแล้วกันเนาะ
อยู่ดึกเลยเราอยู่ดึกเลย
ค่ำเลยนะครับ
ค่ำเลยค่ำ
เดี๋ยวเราไปปิดตรงนู้นท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ โคกงูร้างนะครับจังหวัด สิงห์บุรีนะครับพาทุกคนเนี่ยมาขอโชคขอลาภที่นี่วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่สองของวันนี้ท่านผู้ชมเนาะก็เป็นช่วงเวลากลางวันกับกลางคืนเนาะอยู่ในช่วงมิติกลางวันกับกลางคืนนะครับวันนี้เราก็มาขอโชคแล้วก็ได้เจอกับพี่ปื๊ดเนาะช่างปื๊ดนั่นเองท่านผู้ชมเนาะก็ได้สอบถามพี่เขาก็พูดเรื่องราวต่างๆให้ฟังด้วยนะครับวันนี้ได้เลขนะครับก็จะมี พี่เขาจะให้เลขมา2ชุดนะ84กับ36เนาะแล้วที่พี่เขาชอบอยู่ในใจเนาะก็จะเป็นเลข933กับ219ใช่ไหม นะครับก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะกับภาพบรรยากาศด้านหลังนี้นะครับเป็น พระ หลวงพ่อชัยเอมท่านผู้ชมเนาะก็ขอบุญบารมีของหลวงพ่อเนี่ยแผ่ไปถึงท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราแล้วกันขอให้ทุกคนได้รับโชคเนาะเมื่อกี้ก็ได้เลขหนึ่งที่ตรงองค์ปู่ก็จะตรงกับที่พี่เขาให้มาเนาะเลขผมว่าก็สวยเนาะเลขชัดเจนด้วยนะครับก็วันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับคนส่องเลขบ่อยคนใหม่แล้วก็มาดูอองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วเด้อหลวงพ่อนะครับลูกหลานเดินทางกลับก่อนนะครับสาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่บริเวณนี้ลูกหลานขอเดินทางกลับก่อนนะครับสาธุสาธุ เดินทางปลอดภัยให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยด้วยสาธุคุ้มครองลูกหลานด้วยนะครับสาธุสาธุ ถ้าลูกหลานไปก้าวเหยียบในที่ที่ไม่ควรเหยียบก็ลูกหลานขอโทษขออภัยนะแม่เนาะสาธุสาธุไปแล้วครับสาธุ